กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Bullet Angel นั่นเองนะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำการเล่นโหมดใหม่นะครับ ก็เป็นโหมดนี้นะครับนะฟาร์มสนธยานะครับนะ จะลองดูครับว่าโหมดนี้เป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็จะทำการเล่นสกานั่นเองนะทุกคนก็เป็นสกาซีซั่น2เนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทุกคนก็เป็นสกาแบบ แรก ๆเลยนะครับ ที่ผมได้ทำการเติมเนาะก็จะมาลองเล่นกันดูครับ ว่าด่านนี้จะรอดหรือเปล่านะครับ ทุกคนมาเริ่มหาห้องเลยดีกว่านะครับ มาครับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะตอนนี้ก็น่าจะ อาจจะเจอบอทบ้างนะครับอาจมีคนไทยด้วยครับตอนนี้มีคนไทยด้วยนะ ดูสิว่าจะเจอตึงหรือเปล่าตอนนี้ ก็ขอแบบตึงๆแบบตึงไม่มากนะ กลัวกลัวแบบแพ้ไง อันนี้ผมอัพเต็มแล้วเนาะสกากระบอกนี้นะครับอัพถึงเลเวล15แล้วนะครับแต่ผมก็ใส่อุปกรณ์เพิ่มกระสุนไปด้วยนะครับตอนนี้ก็33นัดเลยนะแบบยิงได้33นัดอะ แบบโคตรเยอะบอกเลย อ๋อไอ้ห่าผมแตกว่ะเฮ้ยมันกระตุกว่ะทุกคน ผมอัดคลิปเลยนะ มันไม่ค่อยตามมือสักเท่าไหร่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาตัวก่อน อยู่ไหนกันเนาะ เอาระเบิดไปแดกตรงนู้นอ่ะ วิโดนนะทุกคนโอ้โหเยอะเยอะเกินโอ้ผมตาย2แล้วเยอะแค่อะไรวะเนี่ย โอ้ฝั่งโน้นปาไป9ตัวนะครับ เฮ้ยตึงอยู่นะแต่ว่าก็ตึงไม่มากนะครับ ผมแม่งกระตุกว่ะทุกคนดูดิมันยิงไม่โดนเลย เก็บ3ไป มาผมเริ่มเอาจริงแล้วแหละมา ตรงนู้นเหรอระเบิดไปกินดีกว่าไหมฮะ กระสุนเยอะครับไอ้น้องไม่ต้องกลัวโอเคกระสุนจะหมดนะไม่ต้องกลัว มาดิ มา ไม่เต้นแล้วกันนะครับนะ เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้ มาดิมาดิ มันไปไหนแล้ววะ นี่ไงตัวผู้หญิง มันชอบโผล่มาทางนี้นะทุกคน เราต้องระวังดีๆ มันมีหลายทางมากครับทุกคน นี่ครับแตกไป ตอนนี้ผมยังไม่ได้เต้นเลยนะ เลือดยังเหลือ23อยู่นะครับตอนนี้ อยู่ไหนกันหมดอ่ะ นี่ครับ โอ้ย สวย ผมโดนหลอยว่ะทุกคน โดนไอเค47หลอยครับทุกคน ไอ้ มาเด้มาเด้ โอ้แม่งไม่ได้ทุกคน แต่ได้วะ เฮ้ยระเบิดโอ้โหเฮ้ยโดนไอเค47หลอยเว้ยทุกคน เฮ้ย สวยหัวแตก ช็อตเด็ดๆก็มีนะทุกคน ตอนนี้มา เก็บ2แล้วตอนนี้ เดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ข้างในนี้หรือเปล่า ระเบิด ปามาปากลับไม่โกงไม่เกรียน โอ้ยโดนหัวร้องไม่ดิ มันโดนตัวบนยิงอีกนะแม่ง เฮ้ย ผมจะแพ้ว่ะทุกคน เด็กเข้แม่งเจอตึงจริงว่ะตอนนี้ โอ้จะปาระเบิดปาไม่ทันนะทุกคน ฝั่งนู้นเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยผมจะแพ้ว่ะ โอเค ด่านนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า วิธีการหลบซ่อนอะไรตรงไหนมันยังไงนะ ก็ลองไปหาดูกันเองแล้วกันนะครับนะเพราะว่านี้ผมจะมาลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ก็จะมีกิจกรรมด้วยนะครับแจกปืนฟรีเนาะ HK นั่นเองนะทุกคนโอเคครับแพ้ ก็จะประมาณนี้ครับผมฆ่าไป15ตัวนะแจกไป7ตัวช่วยเพื่อน0นะ แล้วฝั่งนู้นครับยิงไป30ตัวเลยนะทุกคน สุดยอดได้ MVP ไปเนาะ <laughs> สุดยอดครับผมนับถือนะผมก็เจอตึงพอสมควรนะครับตานี้แล้วก็เครื่องผมกระตุกด้วยนะอันนี้ไม่ได้ข้ออ้างนะแต่ว่ามันกระตุกจริงๆนะครับ โอ้โหผมอยู่ที่โหลเลยครับตอนนี้ เฮ้ยผมอยู่ที่2เฮ้ย โอเคที่2ก็ยังได้อยู่ครับแต่แพ้นะ ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ